ดวงจำปา เวลาสมนอง นึกเห็นพันสอง มองเห็นหัวใจเฮานะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงของรายการที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่บริเวณพื้นที่จัดงานเกษตรอีสานใต้ ดินน้ำลมไฟเทิดไท้กษัตริย์เกษตรนะครับกำหนดจัดขึ้นในช่วงของวันที่ 6 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับและเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่ซุ้มอีกหนึ่งซุ้มนะครับที่น่าสนใจทีเดียว ซึ่งเป็น ความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนก็ว่าได้นะครับ และก็ผมอยู่ที่ซุ้มของมหาวิทยาลัยจำปาสักนะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้นะครับก็คือคณาจารย์และก็นักศึกษาที่มาเข้าร่วมในส่วนของงานเกษตรอีสานใต้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักว่าภายในซุ้มแล้วก็มีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝาก ชาวไทยบ้างนะครับอยู่กับผมตรงนี้นะครับก็ มีท่านอาจารย์อินแปงดวงวงศานะครับท่านรองคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และป่าไม้นะครับมหาวิทยาลัยจำปาสักแล้วก็น้องนักศึกษานะครับน้องแม็กนะครับแล้วก็น้องหน่องนั่นเองนะครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับครับ ขออนุญาต พูดจาภาษาพื้นถิ่นอีสานนะครับซึ่งก็จะเป็นภาษาพื้นถิ่นทางภาษาลาวด้วยนะครับอาจารย์ครับขออนุญาต เห็นบอกว่าท่านอาจารย์อินแปลงนะครับเคยเรียนอยู่ม.อุบลมาก่อน
แม่น
นะครับบอกให้ฟังนะครับว่าตอนนั้นมาเรียนอีหยังนะครับ
แม่น ตอนมาเรียนนี่หมายความว่ามาเรียนทางด้านพืช ลงเฮ็ด thesis เกี่ยวกับ ข้าวไปเฮ็ดอยู่ที่สปป.ลาว แล้วมาเรียนแม่นมาเรียนปี 2010 แล้วจบไปปี 2013 จบกลับขึ้นไปโดย ได้รับทุน จาก โครงการของสพลของ กระทรวงการต่างประเทศของไทย แล้วตอนนี้ ไปทำงานอยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์และป่าไม้มหาวิทยาลัยจำปาสักเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการ แล้วที่มานี่หมายความว่ามาตามที่คณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลของเราได้เชิญ คณาจารย์และนักศึกษาเข้ามาร่วมในงานเกษตรอีสานใต้นี้ และหลักๆที่มานี่ก็สิมีอยู่4จุดประสงค์คืออันที่หนึ่งนี่ ข้าพเจ้านำพานักศึกษามาเพื่อมาถอดถอนบทเรียนมาเบิ่งว่าการจัดงานเกษตรอีสานใต้ของเฮานี่มันเป็นขึ้นได้เนาะแล้วสิเอาไป ปรับใช้อยู่มหาวิทยาลัยจำปาสักคือใดในโอกาสคิดว่าสิมีโอกาสได้จัดแบบนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองแหละหมายความว่าสิมาขึ้นเสวนาหน่อยหนึ่งเกี่ยวกับว่า ในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนี่ ຂະແໜງການກະສິກຳ ວຽກງານກະສິກຳຂອງ ສປປ ລາວ ນີ້ໄດ້ປັບຕົວຄືແນວໃດແດ່ ເພື່ອຊິເຂົ້າສູ່ເປັນປະຊາຄົມອາຊຽນ. ອັນທີສາມແລ້ວແມ່ນຂ້າພະເຈົ້າຊິນຳພານັກສຶກສາຂອງໄທເຮົານີ້ມາແລກປ່ຽນທາງດ້ານວັດທະນະທຳ ເລື່ອງອາດຈະມີການໂຊສິລະປະ 4-5 ລາຍການ. ແລ້ວຕົວທີສີ່ນີ້ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາກໍມີການວາງສະແດງເລັກໆນ້ອຍໆ ແລະກໍໂດຍສະເພາະແມ່ນເຮົາມີແຜ່ນໂປສເຕີແນະນຳກ່ຽວກັບມະຫາໄລຈຳປາສັກຂອງເຮົາມາໃນສຳລັບມາໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ.
ซึ่งกับมากับน้องๆนักศึกษาเนาะ
ແມ່ນ ແມ່ນ
แล้วก็ถ้าพูดถึงอันการเรียนการสอนอยู่ทางจำปาสักเฮาตอนนี้เป็นจังไดครับมีหลักสูตรอีหยังแหน่ครับอาจารย์เว้าให้ฟังจักหน่อยแหน่
อ๋อ เรียนนี้เฉพาะอยู่มหาลัยจำปาสักของพวกเฮานี่ ດຽວນີ້ແມ່ນມີຢູ່ 6 ຄະນະວິຊາເນາະ ຄືໜຶ່ງແມ່ນຄະນະສຶກສາສາດ ສອງແລ້ວແມ່ນຄະນະເສດຖະສາດແລະການຄຸ້ມຄອງ ສາມແມ່ນຄະນະນິຕິສາດລັດຖະສາດ ສີ່ແລ້ວແມ່ນຄະນະວິທະຍາສາດທຳມະຊາດ ຫ້າແລ້ວແມ່ນຄະນະວິສະວະກຳສາດ ແລະ ຫົກຄະນະສຸດທ້າຍແມ່ນຄະນະຂອງຂ້າພະເຈົ້າແມ່ນຄະນະກະສິສາດແລະປ່າໄມ້. ແລ້ວປັດຈຸບັນນີ້ທີ່ເຮົາມີນັກສຶກສາຢູ່ປະມານຢູ່ 3,200 ຄົນ ໝົດທັງ 6 ຄະນະວິຊາໃນປີນີ້.
แล้วอาจารย์นะครับ อาจารย์บุคลากรต่างๆมีหลายปานใด
ອາຈານຂອງເຮົາປະມານ 300 ກວ່າຄົນທີ່ມີຢູ່ດຽວນີ້ ທັງໝົດມະຫາໄລທີ່ເປັນອາຈານສອນ ແລ້ວປະມານ 200 ກວ່າຄົນເປັນອາຈານສອນ ອີກ 80 ປາຍຄົນລະແມ່ນເຮັດວຽກບໍລິຫານທົ່ວໄປ ເປັນວຽກທຸລະການ ວຽກຫຍັງຕ່າງໆ ວຽກການເງິນຫຍັງຕ່າງໆຂອງມະຫາໄລ.
บ่แม่นสิก่อตั้งมาโดนแล้วบ่ม.จำปาสักเฮา
ມະຫາໄລຈຳປາສັກຂອງເຮົານີ້ໝາຍຄວາມວ່າໄດ້ເປັນປີທີ 13 ກັບນີ້ແຕ່ຕັ້ງມາ ເມື່ອກ່ອນລະແມ່ນທີ່ເຮົາຕັ້ງຂຶ້ນທຳອິດນີ້ແມ່ນປີ 2002 ປີ 2002 ນີ້ແມ່ນເຮົາເປັນສາຂາຂອງມະຫາໄລແຫ່ງຊາດ ຫຼັງຈາກນັ້ນມາເຮົາຈຶ່ງມາປ່ຽນຊື່ເປັນມະຫາໄລຈຳປາສັກຈົນມາຮອດປັດຈຸບັນນີ້ ຕັ້ງແຕ່ຕັ້ງມາຮອດປັດຈຸບັນໄດ້ 13 ປີກັບນີ້ແຫຼະເນາະ.
ก็บ่ไกลเนาะก็แคมๆกันกับอุบลนี่แม่นบ่
ແມ່ນໆ ຖ້າເຮົານັ່ງລົດ ດຽວນີ້ມັນສະບາຍໄປພຸ້ນ ເຮົານັ່ງລົດແຕ່ ບຂສ ຂອງເຮົາ ເຮົາຊິມີລົດໂດຍສານລະຫວ່າງປະເທດແຕ່ ບຂສ ໄປຫາປາກເຊ ໂດຍທີ່ບໍ່ຕ້ອງປ່ຽນລົດນີ້ ເຮົາຄ່າໂດຍສານມີແຕ່ 200 ບາດ ກັບແຕ່ ບຂສ ຂອງລາວມາຫາ ບຂສ ອຸບົນກໍມີແຕ່ 200 ບາດ ແລ້ວເສັ້ນຄັນວ່າເຮົາໄປໂດຍສ່ວນຕົວຕັ້ງແຕ່ຊ່ອງເມັກ ຕັ້ງແຕ່ດ່ານສາກົນໄປຫາມະຫາໄລຈຳປາສັກກໍປະມານຢູ່ 51 52 ໂລປະມານນີ້ເນາະ.
โอ้ยอยากจะมีโอกาสไปเยี่ยมไปยามเด้เนาะเห็นว่าอากาศดีแฮงแม่นบ่ทางพุ่นอากาศไหม
ໂອ້ ດ້ວຍຄວາມ ຍິນດີດ້ວຍ ຄວາມຍິນດີ ແມ່ນໆ ອາກາດນີ້ເຢັນສະບາຍ ຢູ່ສະບາຍ ແລະບ້ານຂ້ອຍສະບາຍເລີຍ ບໍ່ມີຄວາມໄອ້ຫຍັງເອີ້ນໄອ້ບໍ່ຄ່ອຍວຸ່ນວາຍຫຼາຍປານໃດ ເຂົາກໍຢູ່ກັນນີ້ ແຕ່ວ່າໄທເຈົ້າຊິແປກແນວໜຶ່ງ ເວລາໄປ ไทเฮามักเว้าว่าเขามีเคอร์ฟิวบ่ อันนั้นบ่แม่นเนาะ ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยอยู่เฉพาะอยู่จำปาสักนะมันสิมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทหาร ออกมาตั้งหยังเคิ้นตั้งแคมป์หรือตั้งหยังที่ภาษาทางนี้เนาะเพื่อที่ตั้งอันนั้นหมายความว่าตรวจตาความเรียบร้อย อำนวยความสะดวกการไปกันมายันมีโจรปล้นชิงทรัพย์อีหยังต่างๆนานาตี 3เพิ่นก็สิถอนซุ้มเพิ่นออกแล้วก็ปล่อยให้เฮาได้ทำมาหากินปกติบ่แม่นมีเคอร์ฟิวอีสังเป็นจังซั่นทุกวันเพิ่นสิรักษาความปลอดภัย
อ๋อจนเฮาชินแล้ว
แม่นๆ
นะครับ
แม่น
อ่ะบัดทีนี้มาเว้ากับ น้องนักศึกษาเฮาแหน่นะครับน้องแม็กกับน้องหน่องนะครับแม็กชื่ออีหยังครับชื่ออีหลีครับ
อุดมศักดิ์
ครับนามสกุลหยัง
อุดมศักดิ์ ทุมมะวงศ์
โอ้ครับแล้วก็เรียนอยู่คณะใด
คณะเกษตรศาสตร์และป่าไม้
คณะเกษตรศาสตร์ปีใดล่ะครับ
ปี 3
ครับปี 3แล้วน้องหน่องล่ะครับ
เพชรดาวัน วีระเพชร
ครับ
เรียนอยู่คณะเกษตรศาสตร์และป่าไม้ สาขาเลี้ยงสัตว์
ครับ
จ้ะ
ญี่ปุ่นเขามีจักสาขาเหรอคณะเกษตรเฮา
สองสาขาคือปลูกฝังและเลี้ยงสัตว์
ครับ
โดย
แล้วบัดที่นี่การเรียนการสอนเฮานี่ เป็นจั่งใด ยากบ่เป็นหยังคือได้เลือกเรียนคณะนี้เห็นว่ามีทั้งเบิด6คณะ น้องๆคือได้มักเกษตรจั่งใดครับ
ญ้อนว่าอยู่เรือนนี่แม่น พ่อนี่ก็เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับเกษตร แล้วใจเราก็มักในการเลี้ยงสัตว์
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง เราสามารถ เมื่อเราจบไปเราสามารถ เอาไปช่วยตนเอง
อืม
แล้ว ในการเราเข้าเรียนเราก็สามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ต่อคนอื่นได้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง นี่แม่นประเทศเราเริ่มเข้าสู่ AEC แล้วประชาคม
อืม
แล้วถ้าเว้าเรื่องอาหารนี่ต้องแม่นการเกษตรนี่มาก่อน
โอ้แม่น
เพราะว่าโลกเราสิเดินไปได้ญ้อนอาหาร
ครับ
โดยต้องมี พวกพืช พวกสัตว์
อืม แล้วบัดนี้น้องน้องกับน้องแม็กนี่เคยมา ม.อุบลบ่หรือว่าเคยมาผ่านมาเที่ยวทางอุบลแหน่บ่ทางฝั่งไทย
เคยมาแต่ครั้งแรกเทื่อนี้ ครั้งทำอิฐ
อ๋อครั้งแรกน้องๆเด้
นี่เป็นครั้งที่สอง
อืม
โดยก็อยากมาเบิ่งมาเก็บเกี่ยวเอาบทเรียน ประสบการณ์ แล้วเพื่อสินำเอาไปปรับปรุงอยู่กับบ้านตัวเอง
ครับ
โดย
แล้วบัดทีนี้น้องแม็กว่าแตกต่างกันบ่ว่าบรรยากาศหรือว่า อิหยังก่อ ลักษณะ บ้านเรือนทางอุบลเรากับบ้านเรา
แม่นแตกต่างกันหลายครับ โดยเฉพาะแม่นการ พัฒนา ครับ มันเทคโนโลยีก็แตกต่างกัน
อืม
แบบวิชาการ กับด้านการปลูกพืชนี่ก็ถือว่าได้ดีสมควร
ครับ
ทางฝั่ง
บัดนี้มาย่างเบิ่งอยู่งานเกษตรเห็นอีหยังหลายอย่างบ่น่าสนใจ
แม่น เห็นหลายอย่าง
แม่นแต่เฮาเรียนเกษตร
แม่น หลายอย่างที่น่าสนใจ เห็นสิ่งใหม่ใหม่ที่เราบ่เคยเห็นทางบ้านเรา เราจึง
อืม
เพื่ออยากมาเบิ่งว่า ทางฝั่งนี้จะมีการพัฒนาไปแบบใด มี สิ่งใหม่ใหม่ให้แตกต่างแนวใด
ครับ
เพื่อจะนำไปพัฒนาทางฝั่งนั้น
ครับ
และ นำเอาความรู้จากนำเอาบทถอดถอนบทเรียนที่ได้จากฝั่งนี้ไปแนะนำให้ฝั่งนั้น
ครับ
ฝั่งนั้น
อาจารย์อินแปลงแล้วแบบนี้อยู่ทางฝั่งพุ่นล่ะ ลาวเฮาเคยมีจัดกิจกรรมหรือว่างานแบบนี้บ่
โอ้ไทเฮานี่ในเฉพาะกสิกรรมเฮาสิมี เขาเอิ้นแม่นเทศกาล หมากไม้อยู่หลักที่21ทางไปปากซองเนาะประมาณเดือนมิถุนาเฮาสิมี แต่ว่างานลักษณะแบบนี้มหาลัยจัดอีสังนี่เป็นส่วนนี้ยังบ่ค่อยมีบ่ค่อยมีคันมีก็สิจัดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์หลายก่อนเนาะ อาจสิเป็นเพราะว่า ไทเฮายังบ่ทันได้ในบรรดาผู้ที่ประกอบการเกี่ยวกับ ร้านเขาเอิ้นหยังพวกสวนกาพวกหยังนี่ยังบ่ทันได้รวมตัวกันบ่ทันได้นะโปรโมตต่างคนต่างก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันจังซี่นะ
แต่ที่แน่ๆนี่คือ คณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลเฮานี่ได้มี โครงการความร่วมมือกันแม่นบ่ที่ว่าเป็นศูนย์วิจัยบาเจียงนะ
แม่น แม่นแม่น
เนาะตอนนี้เป็นจังไดครับบรรยาก ในส่วนของไม้พืชดอก เอ้ยหยังก่อไม้ผลบ่ฮึ
ไม่ผลไม่ผลอ๋อเฉพาะในส่วนความร่วมมือของโดยเฉพาะแม่นคณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลกับมหาวิทยาลัยจำปาสักนี่หมายความว่าเฮามีโดยการสนับสนุนทุนจากไทกานี่ เฮามีศูนย์กสิกรรมแบบผสมผสานสวนบาเจียงเนาะ ศูนย์ตัวนี้หมายความว่าสิเน้นหนักไปทางการปลูกพืชผักและก็ไม้ ภาษาข้อยเอิ้นว่าไม้กินหมากเนาะไม้ให้หมาก
อืม
แล้วอยู่ในนี้ปีนี้แต่เฮาเปลี่ยนหลังจากที่อันนี้แต่เฮาลองทดสอบเฮ็ดแบบใหม่เบิ่งเอานักศึกษาปีสุดท้ายโดยเฉพาะนักศึกษาที่มากับข้าพเจ้านี่ ลงไปสอนกันอยู่ศูนย์หั่นโลดเฉพาะสาขาปลูกฝังหรือบ้านข้อยที่อันนั้นชื่ออันนั้นเป็นหลักสูตรเพิ่นว่าอากโนมีไซ ไปสอนอยู่เอานักศึกษาเข้านอนหอพักอยู่ศูนย์บาเจียงหั่นแล้วก็สอนอยู่หั่นเพราะว่าเฮามีห้องเรียนมีหยังคักแน่คิดว่า ปีนี้เฮาสิลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจังสิมาถอดถอนบทเรียนคืนว่าเฮ็ดแบบนี้ก็มาสอนอยู่คณะกับสอนอยู่ภาคสนามนี่ตัวใดมันสิได้ดีกว่ากัน ปีนี้ถือว่าเป็นลักษณะใหม่เนาะ เฮามีศูนย์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากไทยนี่2ศูนย์เนาะหนึ่งในมันศูนย์ทดลองกสิกรรมแบบผสมผสานสวนบาเจียงโดยได้รับการสนับสนุนทุนจากไทกานี้ ແລ້ວກໍມີຄະນະກະເສດສາດ ມ.ອຸບົນເຮົານີ້ເປັນຫົວຈັກຫຼັກແຫຼ່ງໃນການສະໜັບສະໜູນ ໃນການວິ່ງເຕັ້ນ ໃນການປະສານ ແລ້ວກໍຊິມີສູນທົດລອງກະສິກຳແບບປະສົມປະສານຫຼັກ 13 ຢູ່ກັບມະຫາໄລຈຳປາສັກຫັ້ນ ອັນນັ້ນແມ່ນໄດ້ຮັບການສະໜັບສະໜູນທຶນຈາກສົມເດັດພະເທບ ຈາກມູນນິທິໄຊພັດທະນາ ແລະທັງສອງສູນນີ້ໝາຍຄວາມວ່າປີນີ້ເຮົາທົດສອບເລື່ອງສຳລັບການຮຽນການສອນຂອງໄທເຮົາສະເພາະກະເສດນີ້ ປູກພືດນີ້ໝາຍຄວາມວ່າວິທະຍາສາດພືດນີ້ເອົາໄປຮຽນຢູ່ສູນບາຈຽງໝົດ ວິທະຍາສາດສັດເຮົາທົດລອງສອນຢູ່ຕົວຈິງຢູ່ສູນທົດລອງກະສິກຳແບບປະສົມປະສານຫຼັກ 13 ຂອງເຮົາ ເຮົາຊິເອົາສອງສູນນີ້ທຽບກັນວ່າ ສອນຢູ່ພາກສະໜາມຈັ່ງນີ້ ໂຕໃດຊິມີເຂົາເອີ້ນຫຍັງ ມີ positive ມີສັກກະຍະພາບດີກວ່າກັນ. ອັນນີ້ແມ່ນເຮົາປະຕິບັດຕາມຄຳສັ່ງຂອງສຳນັກງານນາຍົກວ່າເຮັດແນວໃດກໍໃຫ້ຍົກຄຸນນະພາບການສຶກສາຂອງໃນໂດຍສະເພາະແມ່ນຂະແໜງກະສິກຳຂອງເຮົາ ກ່ອນທີ່ຊິເປັນປະຊາຄົມອາຊຽນນີ້ ເຮັດແນວໃດກໍເຮັດໃຫ້ຄົນເຮົານີ້ມີທັກສະ ມີສາມາດໄປນຳເຂົາໄດ້.
ครับ นั่นก็คือเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วก็ระหว่างสถาบันนำเนาะก็ลองถาเบิ่งกันแล้วกันนะครับว่าผลสิเป็นจังไดเนาะอาจารย์ มาถึงบรรยากาศการเรียนการสอนอยู่พุ่นในจักหน่อยนะครับอยู่พุ่นมีแต่เรียนบ่หรือว่ามีกิจกรรมบ่อันเอาน้องๆเว้าแหน่
โดยอยู่การเรียนอยู่เมืองลาวก็มีกิจกรรมเรียนนำมีกิจกรรมนำในกิจกรรมก็สิมีในการแลกเปลี่ยนของคณะเดียวนะแล้วมันจะมีหลายสาขาหลายชั้นหลายปีก็จะแม่นแสดงศิลปะ ฟ้อน ร้องเพลง หรือกีฬา
ครับ
เจ้า
คือกันกับเทื่อนี้มาเห็นบอกว่าเอาอิหยังก็มาโชว์แหน่
ก็จะมีศิลปะการร้องเพลง ฟ้อน และเต้นบาสโลบ โดยซึ่งมันเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นศิลปะประจำชาติลาวเรา
ครับนั่นก็คือศิลปะวัฒนธรรมนะครับที่ทางม.จำปาสักนะครับเพิ่นสินำมาแลกเปลี่ยนในงานเกษตรอีสานใต้นะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับหรือว่าหนึ่งผลงานที่อยู่ด้านหลังนี่อาจารย์เห็นบอกว่านำมาโชว์เป็นนิทรรศการแล้วก็มีผลงานอีหยังแหน่มาเบิ่งนะครับ
อ๋อ แต่เฮาที่เอามานี่ ที่จริงเฮาก็อยากเอามาหลายอันอยู่ แต่ว่าด้วยที่ว่าการเดินทางข้ามแดนมันก็มีความยุ่งยากที่สิถืออุปกรณ์มาหลาย เฮาก็มีตัวอย่างสายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่ทางมหาลัยจำปาสักเฮาปลูกเก็บสะสมไว้ประมาณ 5-6 แนวพันธุ์ ประมาณ 5-6 ตัวอย่างมา แล้วก็มีแผ่นโปสเตอร์ที่แนะนำเกี่ยวกับโดยรวมเกี่ยวกับมหาลัยของพวกเฮาเนาะ เดี๋ยวจังได๋ได้จังคอยเบิ่งทางหลังว่ามันมีหยังแหน่เนาะ
ครับ เอาละนะครับนี่ก็คือข้อมูลนะครับในส่วนของการเข้าร่วมงานเกษตรอีสานใต้นะครับที่ม.อุบลโดยม.จำปาสักนะครับนำทีมโดยท่านอาจารย์อินแปงดวงวงศานะครับท่านรองคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และป่าไม้นะครับพร้อมกับนักศึกษาอีก4ท่านนำกันนะครับช่วงท้ายนี้คงให้อาจารย์ได้เว้าถึงในจักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เอาเริ่มจากนักศึกษาก่อนก็แล้วกันนะครับเป็นจั่งใดมาเที่ยวมาเยี่ยมมายามทางม.อุบล นะครับมีความรู้สึกใดฝากอีหยังถึงพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยเอาน้องแม็ก
อ๋อ ก็ ทางมาทาง ม.อุบลนี่เราจะได้ความ อันหลักๆเลยมันจะ ได้เห็นสิ่งต่างๆเนาะ และเป็น เรื่องที่น่ายินดีที่จะมา เพราะมันเราจะมานี่ได้ อย่างทำอิฐเราจะได้ความรู้ เพื่อถอดถอนบทเรียน เทื่อที่สองเราจะได้ความ จบความงามและ
ได้ความจบความงามเนาะ
แม่น ได้สนทนาทางด้านวิชาการของทาง มหาวิทยาลัย ม อุบล
ครับ ครับ
เพิ่นได้
แล้วน้องๆเด้ ว่าจังไดแหน่
โดยที่มามื้อนี้ก็ได้มาทัศนศึกษาอยู่ที่ม.อุบล เราก็ได้เห็น เทคนิควิชาการในการ บ่ว่าจะเป็นเรื่อง กสิกรรมเลี้ยงสัตว์ ก็อยากนำสิ่งนี้ไป อยาก ไปบอกสู่ คนลาวว่า อยากให้ นำเทคนิคอยู่นี่สามารถเอาไปใช้อยู่พู้นได้
ครับ
โดยซึ่งก็ ตัวอย่างเราได้ไปเบิ่ง
จ้า
ในการปลูกพืชออร์แกนิก ซึ่งสามารถปลูกได้โดยที่เราบ่ต้องไปปลูกอยู่พื้นดิน
จ้า
โดย
แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเนาะ
โดย
ครับอาจารย์นะครับบทสรุปในจักหน่อยเนาะ มาเทื่อนี้ครับ
สำหรับข้าพเจ้าเนาะ แต่ก่อนก็หมายความว่าเคยเรียนอยู่นี่เทื่อนี้ก็หลังจากเรียนจบไปแล้วประมาณ2 ปีแล้วแต่บ่นี่เป็นครั้งทำอิฐแต่ตั้งแต่เรียนจบมาก็ ส่วนตัวก็แม่นดีอกดีใจที่ทางคณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลได้เชื้อเชิญให้เฮา มาร่วมมาเบิ่งอันงานนิทรรศการนี้เนาะ แล้วก็ขอบมุกขอบใจทั้ง พี่น้องคนไทยเฮาแล้วที่ยังมีความเป็นห่วงเป็นใย ฐานบ้านใกล้เฮือนเคียงยังให้การอุ้มชูช่วยเหลือ และก็หวังอย่างยิ่งว่าบทเรียนที่ได้นี้และก็ความช่วยเหลือนี้จะยืนยงตลอดไปและก็เกิดรองออกผลในอนาคตเนาะสิมีขึ้นแน่นอน
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ได้ฟังนะครับได้เว้าได้จากับ อาจารย์และก็นักศึกษานะครับจากม.จำปาสักนะครับหากว่าโอกาสหน้านะครับเฮาจัดกิจกรรมแบบนี้ม.อุบลสิไปยามอาจารย์ นะครับ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของท่านอาจารย์อินแปงดวงวงศานะครับรองคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และป่าไม้นะครับจากมหาวิทยาลัยจำปาสักและก็ทางด้านของน้องสาวหลาและก็น้องไส้หลานะครับน้องแม็กกับน้องหน่อง นะครับรวมไปถึง2คนนั้นชื่อหยังก่อ
ຊື່ນາງຈຸນ
ครับ
ກັບສາຍພອນ.
อยู่ด้านหลังเนาะ ขอขอบพระคุณทั้ง 5 ท่านนะครับ ที่มาร่วมรายการ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ครับ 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 โอกาสหน้ากลับพ้อกันใหม่นะครับ ช่วงของรายการ ม.อุบลมื้อนี้เบิดเวลาแล้วครับ ผมเพลิน นิชวงศ์ขอลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่เทื่อหน้า สำบายดี สวัสดีครับ
ช่วงการแสดงนี้นะครับ เรามีการบันทึกวิดีโอนะครับ เป็นการบันทึกการแสดงนะครับ แล้วเราจะออกทีวีด้วยนะครับ หลายช่องด้วยกัน โดยเฉพาะช่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือช่องเน็กนะครับ